เดี๋ยวคนมาแพ็กการ์ดกันนะ มาเอาการ์ดเลยอย่างแรก ชึบ อันนี้แพ็คเล่นๆนะ เอาการ์ดไปนี่ เอ๊ะแกะยากไหม เอาออกยากมากเลย นี่นะคะ มีรอยนิดนึงไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราจะตัดมันนะ เอา Post-it กัน นี่ สมมตินี่คือ Post-it ของเรา ไปติดผิดด้าน เราเป็นเมนพีมนะคะ มาซ้อมกันค่ะ ของแถมค่ะ ของทำใหม่นะคะ มีตั๋ยแล้วก็ต้องแถมตั๋ยไปให้เขาด้วยนะคะ อันนี้เพื่อนเราให้มานะ เพื่อนเราไม่ชอบตั๋ยนะคะ เอาซองกันค่ะ นี่นะคะ ไปแอบเอาของเพื่อนมา เราเล่นนะคะ จะตกนะคะ ที่เราไปเอาของเพื่อนมาแล้วเราเจอตรงนี้ที่เราเก็บมานะคะ เพราะว่าของเรามันขาดไปทั้งปึกเลยค่ะทุกคน <coughs> เสียงจะแหบหน่อยนะคะ ถ้ากล้องมัวขออภัยด้วยนะคะ ทำไมไม่เห็นหน้ามีตัวข้างหน้า แล้วก็ลืมนะคะ ฝากติดตามหน่อยนะ เพราะว่ามีผู้ติดตามแค่สามคน ตอนแรกมีสี่คนลดลงมา หนึ่งคนนะทุกคน ช่วยติดตามหน่อยนะคะ อืม นี่ไงเจอแล้ว ไอ้ซองแพ็ค เอ้ยต้องแถมด้วย ลูกค้าบอกเอาสมุดนะคะ เอเอเราไม่แถมให้นะคะ เพราะว่าลูกค้าบอกไม่เอานะคะพี่ ได้ค่ะ โอ้โหบนโต๊ะตอนนี้รกมากค่ะ ที่คนเห็นเราเอาสกอตเทปมาแปะนะคะ มันขาดค่ะ หอมมากเลยค่ะ เราใส่ลงไปเลยนะคะ ถ้าทุกคนไม่เชื่อว่าเราใส่พริกหรือเปล่าที่นะคะ ใส่แล้วนะคะ ใส่น้ำมันสามอันเลยนะคะ เอเอระวัง ลืมแถมอีกอย่างให้นะคะ โอ้โหทุกอย่างเปิดเกมมากๆเลยค่ะ ใส่แล้วก็มาไว้ตรงนี้กันนะคะ เปิดไม่ได้ โอ้โหแกยากมาก ที่เหลือก็แค่พับนะคะ อืออืออือ ที่เหลือก็แค่พับแล้วเอาสติกเกอร์มาติดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย